มาแล้วคุณผู้ชมนะครับ รถยาริสแฮชแบ็ก5ประตูปี 19 ที่สีแบบนี้คนติดตามกันเยอะมากคุณผู้ชมครับ และหายากมากๆในตลาดรถมือ 2 วันนี้วุฒิจัดมาให้อีกหนึ่งคัน เป็นสีเขียวโอ้โหสดใสเลยนะ บอกเลยสีแบบนี้มีไม่เยอะนะในตลาดรถมือ2นะครับและรถเดิมทุกคันการันตีเหมือนเดิมครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับสักจุดทั้งซ้ายและขวานะครับ อย่างสวยคุณผู้ชม และคันนี้เป็นปี 2019 มือเดียวผู้หญิงใช้ ตัวรถสวยนะครับ ไม่มีโดนไม่มีเคลมอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวรถตัวถัง 100%จริงๆคุณผู้ชม ใครหารถสักคันไว้ใช้ปีไม่เก่าเกินไป และภายนอกภายในสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมครับคันนี้วุฒิแนะนำเลย นะใครตามหาสีเขียวอยู่นะ รีบจัดนะคุณผู้ชม ตัวรถสวยจริงนะครับ สวยแบบสวยเลย 100%เลย รายละเอียดตัวรถจะเป็นเช่นไรตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็พามารับชมกับรถมือ 2 อีกหนึ่งคัน สีแบบนี้อันนี้ออกตัวก่อนเลยว่าเป็นสีเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าจากป้ายแดงมาเลยนะคุณผู้ชมครับ เป็นสีพิเศษนะสีแบบนี้บอกเลยว่าในตลาดรถมือ 2 มีกันไม่เยอะ นะ มีขายกันน้อยนะครับใครที่แบบกำลังตามหาว่าชอบสีแบบนี้อยู่นะกำลังตามหาอยู่นะครับ จัดได้เลยวันนี้หาเข้ามาให้แล้ว เพราะก่อนหน้านี้มีนะ ลูกค้าโทรมาติดต่อผมอยากได้ยาริส5ประตูที่เป็นสีเขียว นะแล้วก่อนหน้านี้ก็มีสอบถามเรื่องสีแดงนะครับ ผมเลยทำการประชุมเนาะกับทางฝ่ายจัดซื้อนะครับ ให้หารถเข้ามานะเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวแบบนี้ แต่ย้ำนะคอนเซปต์เราคือต้องรถเดิมจริงๆน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับ นะเลยเอามาจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนๆกันเนี่ยคันนี้เข้าเกณฑ์และเข้าตาผมมากๆครับ ล้างขัดสีให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันโครงสร้างพี่ครับ ซื้อไปพี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะเรารับประกันให้เลยหากซื้อไปตรวจเจอว่ารถไม่เดิม เคยมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีหรือว่ากรอไมล์มา ตรงนี้ผมซื้อคืนทันที 100%นะตรงนี้เรารับประกันการันตีเช่นเดิมนะครับแล้วก็จะบอกว่า สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเนาะเพิ่งมาเห็นช่องผม ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีหน้าร้านอยู่ชัดเจนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยเนื้อที่เกือบ 20 ไร่นะคุณผู้ชมรถนะครับ3สาขาย่านมีนบุรีเนี่ยนะมีไม่ต่ำกว่าพันคันนะครับรถเยอะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วง นะมีมาตรฐานชัดเจนเปิดมายาวนานถึง 26 ปี แล้ววันนี้คุณผู้ชมครับใครจองกับผมเข้ามานะจัดไฟแนนซ์กับผมหรือจะซื้อสดก็แล้วแต่นะแต่ว่าติดต่อมาหาผมเนี่ยนะครับช่องเนี้ยวุฒิเพชรยนต์เนี่ย นะเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชม ผมเอารถทุกคันที่จองกับผมเนี่ยเข้าไทยพัฒน์ทั้งหมดนะครับ นะแบบนี้เลยนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของมาตรฐานเนี่ยคุณก่อนผมส่งมอบรถเนี่ยมาตรฐานแน่นอน นะยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์คือเราเคลียร์ทุกอย่างให้เป็น 100%ครบลูกค้าออกกับผมไปไม่ต้องไปทำอะไร นะและมาตรฐานแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวว่าผมจะแบบว่าเฮ้ย แบตไอตัวเบรกผ้าเบรกใกล้หมดแต่มันอยู่ข้างในไม่มีใครเห็นนู่นนี่นั่นขับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะบอกก่อนนะผมรื้อทำนะผ้าเบรกหมดผมเกียร์จานเปลี่ยนผ้าเบรกช่วงลงช่วงล่างผมตั้งศูนย์ยางไม่ดีไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านเกณฑ์เปลี่ยนใหม่ทันทีนะบอกก่อนนะมาตรฐานนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่า ซื้อไปใช้สบายใจไม่ต้องมี feedback ไม่ต้องโทรกลับมาด่าผมนี่ผมเน้นแบบนี้คุณผู้ชมฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับทุกคันเราการันตีนะครับจากยอดขายแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมอยู่มานานหลายปีมากๆนะครับมาดูการ 1.2e ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวพาดูตั้งแต่ทีละจุดเลยนะตัวเนี้ยตัว E เนี่ยไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multi นะครับหน้าเลนเนี่ยใส่กริปแน่นอนเนาะแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกคู่ล่างเขามีมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนทะเบียนอันนี้เจ้าของเก่าเขาขอคืนนี้ผมเรียนแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าทะเบียนสวยนะเจ้าของเก่าขอคืนนะก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรารันเลขให้ใหม่ดำเนินการให้ใหม่ทั้งหมดลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปดำเนินการไม่ต้องไปต่อคิวที่ขนส่งหรือว่าไปยัดเงินข้างนอกให้เขาทำให้เราไม่ต้องครับ อยู่บ้านเฉยๆสนใจจองเข้ามาจัดไฟแนนซ์กันเดี๋ยวทุกอย่างผมดำเนินการให้ทั้งหมดไม่ต้องห่วงนะครับมาดูโครงสร้างก่อนเลยอันนี้สำคัญมาก นะอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมดูครับ นะเครื่องยนต์ก็นิ่งๆครับ นะเครื่องยนต์เป็นรหัส 3NR ฝาดำ นะครับแล้วดูโครงสร้างครับน็อตเห็นไหม ไม่มีถอดเลย นะครับ ไม่มีถอดเลยนะครับปีกข้างเดิมหมดเลยเห็นไหมน็อตเลิศ นะครับแก้มข้างก็เดิม นะครับฝากระโปรงก็เดิม นะครับรูระบายต่างๆนะครับกลมสวยหมด 100% แบบนี้เลย ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ แบบนี้ ด้านใน นะเบ้าหัวโช้คนะครับแก้มข้างปีกในเห็นไหมเดิมหมดเลย นะครับรถสวยครับถ่ายให้ดูชัดเจน นะครับการันตีกันให้แบบนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะครับน็อตคานหม้อน้ำเห็นไหมคุณผู้ชม ไม่ถอดเลย นะครับถ้ารถโดนชนหน้ามาเนี่ยนะเปลี่ยนโครงเปลี่ยนคานหรือเปลี่ยนปีกข้างบนเนี่ย นะยังไงน็อตตรงนี้ต้องขันต้องไขถูกไหมคุณผู้ชมอันนี้ผมเปิดให้เห็นแบบเรียวๆเลยฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยมันสวยและมันเดิมจริงๆนะครับจบนะด้านหน้าไม่มีโดนอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านอื่นกันต่อ นะอ่ะ มาดูที่ฝั่งด้านซ้ายกันบ้าง นี่ครับ ตัวถังอ่ะเดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อน นี่ครับ ตัวถังสวยนะครับนะ เหลี่ยมสันมุมคมคมกริบชัดเจนแบบนี้นะตัวรถทรงดีครับทรงสวยนะเป็นรถแฮชแบ็กนะนั่งก็สบายบรรทุกข้าวบรรทุกของด้านหลังก็ได้เยอะ นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วยนะส่วนล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ15นะเป็นขนาด4รูร้อยคุณผู้ชมยางใส่มาเนี่ยตอนนี้เป็น Bridgestone คุณผู้ชมครับใครจองกับผมวันนี้เอาแบบนี้ดีกว่ารับยางฟรีไปเลยทันที4เส้น จบนะผมตัดสินให้เลยนะครับไม่ต้องรอเช็คอะไรแล้วนะยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนทันที4เส้นใครสนใจคันนี้นะย้ำนะ349,000 ราคานี้พี่ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมดูแลให้ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านในคุณผู้ชมดูนะความสะอาดสะอ้านนะครับ แผงประตูสีดำนะ ตรงนี้เป็นไงกริปไหมอย่างกริป นี่ครับภายในดูครับ เบาะผ้าลายกราฟิกเดิมโรงงานจากป้ายแดง นะครับไม่มีย่นไม่มียับไม่มีฉีกขาดนะครับก็ถือว่ารายละเอียดถือว่าค่อนข้างสวยนะแผ่นเพจปี 19 เดิมแท้ครับ รับประกันโครงสร้างเช่นเดิมนะมีการตรวจสอบเช็คครบนะครับถึง 274 รายการนะมาตรฐานแน่นอนไม่ต้องห่วงมีใบเซอร์ให้ลูกค้าดูทุกคันนะครับด้านในด้านหลังคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเป็นไง เบาะตึงเป๊ะทุกอย่างทั้งหมดกริป นะล้อแม็กสวยครับทั้ง4วงมาดูด้านหลังการมีอะไรบ้างด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย2จุดเดิมโรงงานคันนี้มีมาให้ย้ำนะว่าไม่ได้ติดเพิ่มอันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ เปิดหลังขึ้นมาปุ๊บอ่ะโครงสร้างครับดูเลย น็อตข้างหลังไม่มีขันไม่มีไข แบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่ารถเนี่ยยิ่งแฮชแบ็กเนี่ยยิ่งดูง่ายเลยนะถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโดนชนเข้ามาเนี่ยตึ้มเข้ามาเนี่ย นะถึงโดนไม่เยอะโดนแค่นิดเดียวก็เนี่ยก็เถอะคุณผู้ชมนะครับยังไงยังไงเราไปเคลมเราไปอู่เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องขันน็อตตรงนี้ออกมา ขันเพื่ออะไรเอาฝากระโปรงชิ้นนี้ นะไปซ่อมไปเคลมไปทำสี นะเขาต้องขันต้องไขต้องแกะต้องแงะแต่ว่าเนี้ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยว่าน็อตเดิม ไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุนะผมว่าผมรับกล้ารับประกันและการันตีให้เลยว่าพี่ซื้อแบบนี้ไปใช้เนี่ย ยังไงก็สบายใจ นะไม่มีปัญหาตามหลังอะไรแน่นอนนะคะรถมันเดิมรถมันสวยจริงๆนะครับเอาญาติมาดูเอาเพื่อนมาดูใครเขาก็ชมครับว่ารถสวยนะครับ เอาง่ายๆคุณผู้ชมรถเนี่ยถ้าพี่มาดูรถเนี่ยที่บริษัทเนี่ย รับประกันเลยนะครับพี่หาตำหนิหาข้อติของรถไม่เจอ นะครับยังไงก็จบแน่นอนนะครับผมรับประกันนะรถมันสวยนะครับมาดูมุมฝั่งนี้กันสักนิดครับ อันนี้คือมุมจากด้านขวาด้านหลัง นะครับปีกเบาะสวยนะตะเข็บสีน้ำเงิน นะครับภายในก็ค่อนข้างกริบมีสวิตช์เซนเซอร์ไฟตัดหมอก traction control มีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สามารถรับสายวางสายและเพิ่มเสียงลดเสียงได้ผ่านตัวพวงมาลัยเลยคุณผู้ชมครับ นะส่วนความเย็นของแอร์หายห่วงครับแอร์เย็นเพียงพอครับเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 127,605 กิโลเมตรนะไมล์เดิมแน่นอนนี้ผมเปิดให้เห็นชัดเจน นะครับพวงมาลัยสวยงามครับไม่มีลอกไม่มีร่อน สภาพถือว่าดีโอเคผ่านเลยนะครับจอกลางอ่ะเปิดสนิท นี่ครับเครื่องเสียง ใช้งานได้ปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นในปุ่มควบคุมพวงมาลัยตรงนี้ หรือจะปุ่มตรงนี้ ใช้งานได้หมดนะครับ หรี่เสียงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะแล้วก็ในส่วนของมาก็คือเรื่องของระบบแอร์ครับคันนี้ได้เป็นแบบอัตโนมัติแสดงผลแบบ LED มีตัวเลขบ่งบอกที่ชัดเจน แบบนี้เลย นี่นะครับเป๊ะ ใครสนใจรีบนะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของตัวที่วางแก้วน้ำด้านในมีมาให้แล้วก็ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะส่วนภายในจะเป็นสีดำด้านแบบนี้คุณผู้ชม นะครับทนทานแน่นอนแล้วก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติยังไม่มีกล้องถอยนะอันนี้ชี้แจงก่อนนะในรุ่น E เขายังไม่มีมานะแต่ไม่ใช่ว่าจะติดตั้งเพิ่มไม่ได้นะมันติดตั้งได้นะเราก็เปลี่ยนใส่จอ Android นะครับกล้องหลังใส่จบแล้วนะราคาก็แล้วแต่นะงบประมาณของผู้ใช้รถเลยนะครับ 3,000 4,000 5,000 ยันหมื่นกว่าก็มีอยู่ที่สเปคจออยู่ที่ความเร็วของจอนั่นเองนะครับประมาณนี้ นะกับตัว ยาริส นะครับใครสนใจอย่าลืมนะรีบติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 091-027-2415 รถเนี่ยสวยแน่นอนหาที่ติไม่ได้แน่นอนนะครับใครสนใจอยากจัดไฟแนนซ์มาได้เลยนะครับนะได้ยอดจัดที่เต็มและสามารถฟรีดาวน์ได้นะถ้าเราเครดิตดีนะแต่เครดิตไม่ดีก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลทักมาสอบถามโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะผมมีไฟแนนซ์เนี่ยบริการรองรับมากกว่า 13 สถาบันการเงิน พี่ไม่เหมาะกับไฟแนนซ์นี้ผมก็พาพี่ไปกับไฟแนนซ์อื่นนะเราจะมีการตรวจสอบมีการกรองเคสก่อนอย่างเช่นลูกค้าติดต่อผมมาเนี่ยนะครับบางทีผมอาจจะขอเบอร์คุยเนี่ยนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะเซลล์เนี่ยยิ่งถามเยอะยิ่งดีเพราะจะต้องสอบถามรายละเอียดลูกค้าว่าทำประกอบอาชีพอะไรเครดิตเป็นอย่างไรเบื้องต้นเพื่อที่จะส่งไฟแนนซ์นั้นเพราะแบงก์มันเยอะมันแต่ละแบงก์เนี่ยเขาจะชอบลูกค้าเนี่ยเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเซลล์ก็ต้องเซียนผมอาจจะโทรอาจจะคุยกับลูกค้าสอบถามเยอะหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งจุกอย่าบอกว่าเฮ้ยทำไมจุกจิกจังนะแต่มันชัวร์ครับพี่นะครับมันจบครับพี่บอกแบบนี้ นะเห็นเซลล์ถามน้อยๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยถามมาเยอะเนี่ยขอแต่บัตรประชาชนเนี่ยสุดท้ายเป็นไงคุณผู้ชมครับติดแท็กซิ่งนะเพราะเซลล์เขาไม่มีเซลล์เขาขาดความรู้นะครับเขาได้บัตรประชาชนลูกค้ามาเขาก็เสียบเอาไปหาไฟแนนซ์เลยเสียบเลยไปแบงค์นี้ไม่ผ่านก็ไปยื่นอีกแบงค์นึงแบงค์นี้ไม่ผ่านก็ยื่นอีกแบงค์นึงนะความไม่ผ่านหมดทำไงลูกค้าบ๊ายบายครับกลับบ้าน นะแต่ถ้าผ่านเซลล์ก็ได้เงินได้ค่าคอมเซลล์แบบนั้นเขาจะไม่คิดอะไรเยอะ นะเขาแค่ประเมินเขาแค่แบบได้บัตรมาก็เสียบเลยเช็คเลยจบ นะอันนี้คือเซลล์ขาดความรู้นะแต่อย่างผมเนี่ยอาจจะกรองเคสเยอะหน่อยสอบถามเยอะหน่อยนะเพื่อที่แบบว่าได้เคสข้อมูลลูกค้าแบบนี้มาปุ๊บเรายื่นกับแบงค์นี้ปุ๊บ จบเลยอนุมัติไม่ต้องไปแก้เคสแก้แบงค์นู้นนี้นั้นเพราะอะไรลูกค้าติดแท็กซิ่งและยอดจัดมันลดน้อยลงเครดิตลูกค้าช้ำบางทีจัดไม่ได้เลยนันนี้เจอกันเยอะนะครับผมไม่นั่งแก้เคสกับลูกค้าที่แบบว่ายื่นจากป้ายแดงมาเยอะมากๆพอสมควรเลยคุณผู้ชมยิ่งหลังจากงานมอเตอร์โชว์หรือว่าแก้เคสจากที่ไปจากแบงก์อื่นมาไปกับเต็นท์อื่นมาเนี่ยผมแก้บ่อยมากฉะนั้นรักษาสิทธิ์ตัวเองนิดนึงครับหวงสิทธิ์หวงบัตรประชาชนเรานิดนึงอย่าเพิ่งไปให้ยื่นให้ใครเสียบมั่วๆกรองเซลล์นิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่าวันนี้พูดเยอะแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ